เพื่อนๆชาว Socialcam นะฮะ วันนี้ที่มามุมข้ามเพราะว่า ก็กูมั่นมุมข้างอ่ะ มุมข้างกูสวยโอเคป่ะ อืมสำหรับคนที่มาว่ากูศัลยกรรมอ่ะ เพื่อ ตังมึงเหรอตังกู ตังแม่กู แม่กูรับรู้ทุกอย่างว่ากูศัลยกรรมบล็อกหน้าราคาถูกอย่างมึงอย่ามาสู้กับกูเลยจริงๆทำไมหรอผิดตรงไหนที่กูศัลยกรรมอะฮะผิดตรงไหนที่กูจะมั่นหน้าวิวัฒนาการกูเยอะขนาดเนี้ย มึงเอาอะไรมาเทียบกูได้หรือเปล่า หืม ดูแค่สมกูกูสมควรมั่นปะ รับกันขนาดนี้ ปัง แต่ตอนนี้กูแค่อ้วนโอเคไหมน้ำหนักกูขึ้น อืม อีสัตว์เช็คได้ ตบกับกูได้นะอีเหี้ยกูไม่กลัวหรอกจมูกเบี้ยวแม่กูให้ซ้ำทำไมหกเดือนแล้วเลยแล้ว โอเคป่ะเดี๋ยวกูจะไปแก้อยู่แล้วเพราะมันแดงมันอักเสบตอนนี้มันดีขึ้นแล้วเพราะไม่เจอแดดแต่ถ้าเจอแดดหน้าก็หน้าก็จะแดง จมูกก็จะแดงโอเคป่ะ ก็อยากจะมาระบายว่าทำไมต้องว่าทำไมต้องว่ากูล่ะศัลยกรรมอ่ะ อยากรู้ว่าผิดตรงไหน อืมแค่นั้นแหละ ช้างเย็ดมันหน้าโอเคป่ะ ดุมดุมข้างที่ก่อนไป บ๊ายบาย